สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ ไปดูเพจ ของ ท่านสนธิ นะครับ ได้ออกมาพูดเรื่อง บิ๊กนายตำรวจท่านหนึ่ง นะครับ เรื่องซื้อ แล้วก็ขายทองเป็นจำนวนโอ้โหหลัก 10,000 บาท 10,000 บาททองนะทุกคน มันจะต้องรวยอะไรเบอร์นั้นนะทุกคนรวยได้เบอร์นั้นนะ โอ้โหแล้วมันต้องรวยขนาดไหนอ่ะนายตำรวจท่านนี้ แล้วก็ยังมีข่าวอีกเรื่องไปเป็นนายหน้าพระเครื่อง โอ้โหได้เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ว่าหลักหน่วยนะทุกคนหลักเป็น 10% นะ 10% ของยอดเงินนะของยอดราคาพระ มันต้องรวยเบอร์ไหนอ่ะทุกคน ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปฟังดู ที่นายตำรวจท่านนี้เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่า เป็นเงินส่วนกลางที่ตัวเองควักใช้ นะครับออกมาใช้เพื่อให้ลูกน้องจ่ายเป็นเงินส่วนตัว นะครับเพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ มันก็เป็นไปได้นะครับ ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้อะทุกคนขายทองทีละ 10,000 บาทนี่ที่เขาไปตรวจเจอนะ กำไรจากการเป็นนายหน้าพระเครื่องอีกเป็นล้านๆก็ไม่ต้องแปลกใจครับว่า สามารถเอาเงินไปเลี้ยงลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา ทีละเยอะๆได้ ความจริงมันก็จะเริ่มปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มันก็เกิดคำถามอีกเลยครับ ว่านายตำรวจท่านนี้ถ้าเช็คเรื่องเงินอะไรกันจริงๆถ้าเป็นเงินได้มาจากครอบครัวอันนี้เราไม่ไปก้าวก่าย แต่ถ้าเป็นเงินที่ได้มาจาก อะไรที่มันเทาๆหรือดำๆเนี่ย นายตำรวจท่านนี้เผลอๆรวยกว่าอดีตนายกทักษิณ นะครับ มีทองคำแท่งเป็นหมื่นๆบาท แล้วเงินสดอีกอะ บ้านที่ดิน แล้วได้ข่าวว่าปืน ที่ขออนุญาตปืนเนี่ยเป็น 200-300 กระบอก เอาไปทำอะไรวะ300 กระบอกเนี่ย งง แล้วผู้ที่ออกใบอนุญาตนะต่อให้เป็นนายตำรวจต่อให้เป็น อะไรก็เถอะ มันเกินปุยมุ้ยอ่ะทุกคน ที่ออกให้ทีหนึ่ง 200-300 กระบอกเนี่ยเป็นนักสะสมเป็นนักกีฬา หรือเป็นห้างปืน งง แต่ที่แน่ๆข่าวค่อนข้างจะจริงแล้วแหละทุกคนที่ท่านสนธิออกมาพูดนะต้องขอเอ่ยชื่อด้วยนะท่านนะ ที่บอกว่า ไม่ใช่ท่านสนธิหรอกอาจจะเห็นข่าวในเพจของท่านสนธิลิ้มทองกุลนะครับว่า มีการขายทองเกิดขึ้นเป็นหลักหมื่นบาทนะครับแล้วก็มีอีกหลายประเด็นเลย ก็ถือว่า รวยขั้นเทพเลยทุกคนรวยขั้นเทพแบบหวานเจี๊ยบเลย นะครับ มันต้องรวยเบอร์ไหนอะทุกคนขายทอง หลักหมื่นบาทเนี่ยไม่รู้สักกี่กิโลนะ10,000 บาท 10,000 บาททองเนี่ยไม่รู้สักกี่กิโลนะถ้าเอาสร้อย1 บาท มาเรียงกันนะ 10,000 เส้นนะ ผมว่ายาวนะเผื่อๆยาวเป็นกิโลนะ เอามาเรียงตามความยาวนะสร้อย1 บาทอะ เรียงตามความยาว ต่อกันไป เผื่อๆยาวเป็นกิโล ยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งมันนะครับทีนี้ แล้วล่าสุดนายตำรวจ ก็มีการออกมาบอกว่าจะ อะไรวะจะแฉเรื่องเงิน เทาๆดำๆผมว่าที่จริงแล้วเป็นระดับนายตำรวจสิ่งไหนที่รู้ว่ามันผิดต้องออกมาเปิดถูกไหม หรือว่าเก็บไว้เป็นความลับก่อนหรือว่าเก็บไว้เป็นไม้ตาย <coughs> รู้ทั้งรู้ ว่ามันมีเส้นทางเงินที่ผิดเพี้ยนอยู่ในองค์กร แล้วไม่ยอมบอก มันแปลกเว้ย แล้วบอกว่าตัวเองเป็นนายตำรวจตรงฉิน มันแปลกไหมอ่ะทุกคน รู้ทั้งรู้ว่าในองค์กรตำรวจ มีสิ่งไม่ดีอยู่ แต่ไม่ออกมาเปิด แล้วเราจะเรียกตำรวจ นายตำรวจท่านนั้นว่าเป็นตำรวจน้ำดีหรือไม่ คุณงามความดีก็ส่วนคุณงามความดีนะครับ ไอ้แฉเรื่องเพื่อนเนี่ยไอ้ผมก็เห็นท่านก็แฉมาเยอะ แต่ทีนี้พอเพื่อนแฉเข้าตัวเองบ้างเป็นยังไงล่ะ มันก็เริ่มเจ็บแสบปวดปวดคันๆ เดือดร้อนกันหมดนะครับทีนี้วุ่นวายสตง. โอ้ แต่ก็ตามดูนะครับตามดูนะถามว่าชื่นชอบไหมชื่นชอบมากนะครับ ทั้งในอดีตและในปัจจุบันนี่ ผมคนหนึ่งนะ พูดแบบไม่อายนะครับไม่ใช่ว่าอย่างโน้นอย่างนี้ คือในเวลาท่านทำงานเนี่ยท่านเฉียบคมนะ นายตำรวจท่านเนี่ย ท่านเฉียบคม ใครที่เกี่ยวข้องจำได้ไหมในคดีกำนันนก หรืออีกหลายๆคดีใครที่เกี่ยวข้อง จัดการให้หมด นิ้วไหนเสียต้องตัด ใครที่เกี่ยวข้อง มีส่วนแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆมันต้องจัดการให้หมด แล้วทีนี้พอเกิดประเด็นนี้ ประเด็นเจ้าแม่มิลลี่ ท่านเกี่ยวไหมอ่ะ ท่านเกี่ยวหรือเปล่าเรื่องของเรื่องอ่ะ มันก็น่าคิด ในใจลึกๆไม่อยากให้ท่านเกี่ยวหรอกครับเพราะว่าเวลาที่ท่านออกสื่อแต่ละทีเนี่ย สะใจแล้วก็มันมาก แต่ท่านในเมื่อถ้าท่านไปเกี่ยวข้อง นะครับ ก็ไม่ที่จะทำไม่รู้ที่ทำพลืออะไรภาษาบ้านผมก็เรียกไม่รู้ที่ทำพลือ นะครับแต่วันนี้ที่แปลกใจก็คือ ทองคำหนัก 10,000 แสดงว่าโผ คนที่รวยที่สุดในประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยผิดเพี้ยนหมดเลย ไม่มีชื่อท่านอยู่ในระบบ ท่านเล็ดลอดไปได้อย่างไร ท่านเล็ดลอดไปได้อย่างไรใครปิดหูปิดตาท่าน ผู้ทำโพ น่าจะแวะไปหาท่านสักหน่อยนะ ขายพระเป็นนายหน้าขายพระได้ทีหนึ่งเท่าไหร่ ขายทองได้ทีหนึ่งเท่าไหร่ โอ้โหมันเยอะนะทุกคนบ้าไปแล้วนี่ผมนั่งคิดผมยังตะลึงเลยนะตอนแรกไม่เชื่อนะ แต่พอ มีข่าวคนนู้นมาแถลงคนนี้มาแถลงเรื่อง ทองเนี่ย มันต้องเกิดอีกกี่ปีอะทุกคน ถ้าเป็นประชาชนก็ต้องเกิดอีก กี่ปีกี่ชาติถึงจะมีทอง 10,000 บาท โอ้เดี๋ยวคำนวณแป๊บ ตายแล้วเกิดใหม่ โอ้เป็นหมื่นครั้งนะทุกคน ตายแล้วเกิดใหม่ให้มี5 บาทพอให้มี10 บาทพอ ตายรอบนี้เกิดใหม่มีทีละ10 บาท10 บาทตายเป็นพันครั้งนะ บ้าไป มันนะทุกคน กลัวอย่างเดียวเนี่ยกลัวไม่สุดนะครับแล้วก็รอเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอย่างที่จะออกมาแฉเรื่อง เส้นทางการเงินที่เกี่ยวโยงกับบิ๊กตำรวจ ท่านอื่น เสียงว่า จะระเบิด ออกมาเลยทีเดียว รอชมอยู่ เหมือนกัน ท่านอัจฉริยะก็พูดไปแล้วบอกว่ามันไม่มีอยู่จริงหรอกแหมเที่ยวคูไปแบบนั้นแหละถ้ามีเขาเปิดแล้ว นะครับแต่เป็นระดับ แนวหน้า ของวงการตำรวจ รู้ ไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดี แต่ไม่ออกมาพูด เราจะพูดว่าเขาเป็นตำรวจน้ำดีไหมอ่ะ ใช่ไหม ยกตัวอย่าง ถ้าเราเป็น สมมุติถ้าเราเป็นผู้ใหญ่บ้าน สมมุตินะ หรือว่าเราเป็นตำรวจในหมู่บ้าน เรารู้ว่า โซนนี้เขามีการขายยา แล้วมีตำรวจรับสวย แล้วก็มีเหตุการณ์ซื้อขายยากันอยู่ตลอดมีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันอยู่ตลอด เราเลือกที่จะไปจับไหมอ่ะ หรือเราเลือกที่จะนิ่งเฉย ใช่ไหม มันก็แปลกหรือกลัวอะไร แต่ในระดับ นายตำรวจท่านนี้มันไม่มีอะไรน่าจะกลัวอีกแล้วนะ แต่ที่ข้องใจในวันนี้ก็คือเราต้องเกิดกี่ชาติวะ ถึงจะมีเงิน ซื้อทองได้สักเป็นหมื่นๆ เป็นหมื่นๆบาทอ่ะ เอาทิ้งท้าย ทักษิณนายอดีตนายกทักษิณกับ นายตำรวจท่านเนี้ยเพื่อนๆคิดว่าปัจจุบันนี้ใครรวยกว่าใคร แต่ผมมองนะ ผมมองว่าปัจจุบันนี้สู้นายตำรวจท่านนี้ไม่ได้ นะครับยังมีอีกเยอะที่อยู่ใต้พรมที่พวกเราไม่เห็น นะครับถ้า ตรงนี้มันได้มาจาก เว็บพนันหรือเกี่ยวกับ ไป หลอก ออนไลน์ นะครับก็สมควรที่จะโดนเพราะอะไรครับเพราะมีหลายคนนะ ที่ไม่ว่าจะเป็นเด็ก หรือว่าผู้ใหญ่เอง นะครับหมดเนื้อประดาตัวกับเว็บพนันไม่รู้สักเท่าไหร่ มันคล้ายๆกับเงินบาปนั่นแหละครับ แล้วก็เกี่ยวกับพวก call center ถ้ามันเกี่ยวโยงกับ call center ด้วย ยิ่งบาปเข้าไปใหญ่ นะครับบางคนนี่ถึงขั้นกับฆ่าตัวตายเลยนะโดนแก๊ง call center หลอกเนี่ยแล้วท่านมีส่วนได้ส่วนเสีย กับเว็บพวกนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็น call center หรือว่าเว็บการพนัน หลายๆคนตายกับเว็บการพนันไม่รู้สักเท่าไหร่แล้วนะ แล้วถ้าท่านมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้นั่นหมายถึงว่าเงินบาป พอเงินบาปแล้วก็ต้องชดใช้กรรม นะครับ ฝากไว้หน่อยทุกคนคลิปนี้ คำถามแรกเราต้องเกิด อีกกี่รอบตายอีกกี่ครั้งถึงจะมีทอง 10,000 บาท 2 อดีตนายกทักษิณชินวัตรกับบิ๊กนายตำรวจท่านนี้ปัจจุบันนี้ใครรวยกว่าใคร สำหรับผมนะ นายตำรวจท่านนี้รวยกว่า ประมาณนี้ครับ อย่าลืมนะครับลองตอบคำถามมาเล่นๆนะ มันเกือบจะถึงทางตันแล้ว นะครับข่าวเนี่ยมันเกือบจะถึงทางตันแล้วอีกไม่นาน นะครับ ขอบคุณมากครับ